พอจีนประกาศว่า จะเปิดประเทศวันที่แปดมกราเนี่ยทุกคนโอ้คาดหวังว่า commodity มันจะต้องมานะครับ
อืม
แต่ช่วงนี้เนี่ยกลายเป็นว่ากระแสกลับดันกลับข้างแต่ถ้าเราไปดู สถิติจริงๆเนี่ยนะครับจริงๆปีนี้เนี่ย จำนวนวันที่หนาวเนี่ย นะครับน้อยกว่าทุกๆปี
ก่อนอื่นนะครับ อะไรทำให้ราคาน้ำมันมันย่อลงมา แล้วก็ทำให้ดูเหมือน commodity ที่ยึดโยงกับราคาน้ำมันเนี่ยมันย่อลงตามมาด้วย จริงๆแล้วเป็นเพราะอะไรครับคุณปุ๊ครับ
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมาจากสองปัจจัยหลักนะครับคือคือถ้าใครได้ติดตาม เค เอส Forward นะครับช่วงปลายปีเนี่ย ตอนนั้นราคาน้ำมันก็ประมาณแปดสิบห้าเนาะมันขึ้นไป ช่วงนั้นเนี่ย เราเราได้ออกรายการนะครับก็คือผมได้ออกรายการตอนช่วงปลายปีเนี่ยก็มีการพูดถึงในเรื่องของการเปิดประเทศของจีน นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทุกคนคาดหวังพอจีนประกาศว่า จะเปิดประเทศวันที่แปดมกราเนี่ยทุกคนโอ้คาดหวังว่า commodity มันจะต้องมานะครับ
อืม
แต่ช่วงนี้เนี่ยกลายเป็นว่า กระแสกลับดันกลับข้าง นะครับเพราะทุกคนกลัวว่า หลังจากจีนเปิดประเทศเนี่ย ด้วยสภาพของ คนในประเทศจีนเนี่ยที่ฉีดวัคซีนเป็นเชื้อเป็น นะครับเกือบทั้งหมด นะครับก็ก็อาจจะมีการติดในเรื่องโควิดกันอีกรอบหนึ่ง ใหญ่ๆซึ่งอาจจะทำสุดท้ายเนี่ยทำให้พอหลังจากที่เปิดประเทศกันออกมาออกมาเที่ยวตอนช่วงตรุษจีนแล้วหลังจากกลับไปเนี่ย
อืม
นะครับมันจะติดกันเละเทะเลยแล้วจะส่งผลทำให้ทั้งในจีนแล้วก็ข้างนอกจีนด้วย
อ๋อ
มีการแพร่ระบาดของโควิดอีกรอบก็เลยมีการคาดหวังว่าความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยมันอาจจะกลับมาลดลงอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งมันตรงกันข้ามกับกับความรู้สึกในตอนแรกเลย นะครับอันนี้ก็คือเหตุผลแรกนะครับ ที่ที่ที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบลงปรับตัวลดลงมา เหตุผลที่สองนะครับก็คือในเรื่องของสภาพอากาศ ซึ่งจริงๆเราก็รู้สึกเอ่อเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรขัดกับความรู้สึกเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดใครไปเที่ยวต่างประเทศในช่วงสิ้นปีหรือแม้กระทั่งอยู่ในประเทศไทยเองเนี่ยช่วงสิ้นปีเนี่ยหนาวมาก นะครับอากาศเย็นมากนะครับ
ครับ
ในหลายที่เนี่ยก็มีหิมะตกค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเราไปดู สถิติจริงๆเนี่ยนะครับจริงๆปีนี้เนี่ย จำนวนวันที่หนาวเนี่ย นะครับน้อยกว่าทุกๆปี
อืม
นะครับแล้วก็แล้วก็ อุณหภูมิระดับอุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณสักสิบสี่ สิบสี่องศาเออสูงสูงกว่าค่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยประมาณสิบสี่องศาซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม คือไม่เย็นมากอย่างที่เราเคยคาดการณ์ไว้ใช่ไหมไม่หนาวมากอย่างที่เคยคาดการณ์ไว้
ใช่ ใช่ คือคือถ้าเอาเอา จำนวนวันที่เขาหนาวเนี่ยนะครับ ต่ำกว่าหกสิบห้าดีกรีลงไปมานับเนี่ยมันกลายเป็นว่าปีนี้ ไม่ได้หนาวเยอะ นะครับเพียงแต่ว่ามันมีหนาวจัดเนี่ยบางวัน
อืม
นะครับก็เลยส่งผลทำให้ demand การใช้น้ำมันเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่า สูงอย่างที่คาดประกอบกับสต็อกนะครับก๊าซในในยุโรปเนี่ยที่ทุกคนกลัวว่าโอ้ยเดี๋ยวมันจะขาดในช่วงหน้าหนาวเนี่ย จนผ่านมาถึงตอนนี้ซึ่งซึ่งมันเป็นช่วง peak ของหน้าหนาวแล้วเนี่ยนะครับก็คือช่วงมกรากุมภาเนี่ยนะครับก็คือยังมีสต็อกเนี่ยสูงกว่าระดับค่าเฉลี่ย นะครับแล้วก็ยังอยู่ในระดับสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นไปซึ่งตรงเนี้ยทำให้เชื่อว่ายุโรปเนี่ยจะผ่านหนาวในรอบในในฤดูกาลนี้ได้ค่อนข้างแน่นอน กลายเป็นว่าพวกที่ speculate เนี่ยก็เลย pay position ออกมาหมดก็เลยส่งผลทำให้ราคาน้ำมันราคาแก๊สนะครับปรับตัวลงมาก่อนเลยนะครับก็คือไอ้พวกที่มีมีการ speculation ขึ้นไปสูงๆเนี่ยก็ก็ปรับตัวลดลงมาครับ
อืม
อันนี้ก็คือสองปัจจัยหลักครับ
ครับนะฮะน้ำมันนะฮะน้ำมันก็เลยลงนะครับก๊าซธรรมชาติก็เลยลงแล้วมีส่วนในการฉุดราคาถ่านหินให้ลงตามด้วยไหมครับคุณปุ๊ครับ
คือตอนนี้เนี่ยด้วยตลาดถ่านหินที่เป็นตลาดที่มันมีการซื้อขายล่วงหน้าไม่เยอะนะครับ การ speculate เนี่ยมีไม่เยอะการเก็งกำไรมีไม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอิง fundamental มากกว่าซึ่งในในเชิงของลักษณะของถ่านหินเนี่ยณตอนนี้เนี่ยคือมีปัจจัยบวกเข้ามาเล็กน้อยนะครับก็คือเรื่องของจีนเนี่ยเริ่มผ่อนคลายมาตรการให้สามารถ import ในส่วนของ ตัวถ่านหินจากประเทศออสเตรเลียได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ยยังพอที่จะ
อืม
เหมือนกับว่ารักษาระดับ ในส่วนของ index ที่เราเรียกว่า Newcastle เนี่ยให้ปรับตัวลดลง ไม่มากนักแต่อย่างไรก็ตามเราเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะลงมาตามตาม commodity อื่นๆเพราะว่าพอหมดหน้าหนาวเนี่ยนะครับ ในแง่ของปริมาณการใช้ถ่านหินนะครับ เพื่อที่ที่เอาไปใช้ปั่นไฟให้ความร้อนอะไรพวกนี้มันก็จะเริ่มลดลง นะครับมันก็จะตามตามกันมาเพียงแต่ว่าด้วย fundamental ที่ เรื่องด้วย speculation ที่มันน้อยกว่าราคามันจะไม่เหวี่ยงเท่า นะครับ
อืม ครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมน้ำมันลง ก๊าซธรรมชาติลง และน่าจะทำให้ราคาถ่านหินลงตามด้วย <chuckles> ในเวลาต่อมา ประมาณนี้นะครับคุณปุ๊ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับใช่ครับ
โปรครับ การลดแบบขั้นบันไดสำหรับท่านที่สนใจ Money Plus ออนไลน์นะสามหลักสูตรจาก สิบเอ็ด หลักสูตรของเราเนี่ยจะให้ราคาพิเศษเลือกหลักสูตรที่หนึ่งลดไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าจะซื้อหลักสูตรที่สองเอาส่วนลดไปมากขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับหลักสูตรที่สองแล้วถ้าจะซื้อหลักสูตรที่สามก็จะลดเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นการลดราคาก็จะเป็นขั้นบันได สี่สิบ ห้าสิบ และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ สาม หลักสูตร Money Plus ออนไลน์ของเรานะครับ นะสนใจก็เชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับ หลักสูตร สิบเอ็ด ท่านอาจารย์ป๊อป เจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal หลักสูตรที่ สิบ ครับ ใครเป็นแฟนท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์คำชู นี่คือเปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาดขาลงนะครับ เอาไปปรับใช้ได้ดีมากๆกับตลาดแบบนี้นะครับ นะครับ นี่คือหลักสูตรที่ สิบ นะ เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด U-turn โดยท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์คำชูนะครับ นี่คือหลักสูตรที่ สิบ หลักสูตรที่ เก้า ครับ เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก เน้นวินัยเป็นหลักครับ วินัยสำคัญมากๆนะ หลังจากเราวิเคราะห์วางแผนสิ่งที่สำคัญมากๆที่ต้องทำตามมาก็คือต้องใจแข็งมีวินัย ซื้อคือซื้อขายคือขายคัดคือคัด นะเป็นพื้นฐานสำคัญมากๆ ซึ่งอาจารย์ป๊อปปูไว้ได้ดีมากในหลักสูตรที่ เก้า นะครับ เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก ท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจ นะครับ ใครสนใจกลุ่มแบงค์ครับ นี่เป็นหลักสูตรที่ ได้รับ ความชื่นชม แล้วก็พูดถึงเยอะมาก ทั้งมุมมอง ความรู้ ประสบการณ์ ตำรา การยกตัวอย่าง Case Study การวิเคราะห์ Business Cycle และ Business Model สิ่งที่จะเข้ามา disrupt Bank นะอาจารย์เออ่านขาด แล้วก็นะครับเป็นการให้เสมือนเครื่องมือจับปลานะทำให้เรามีความรู้ แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นในการเข้ามาลงทุนหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับ นี่เป็น Money Plus Online ศูนย์ศูนย์แปด ทำไมหุ้นแบงค์ได้รอบจะกลับมาบูมนะครับ เจ็ด ครับนะตลาดแพนิคเงินเฟ้อพุ่งนะครับ หลักสูตรที่ หก ครับ Basic to Digital Assets จันแชมป์หลักสูตรที่ ห้า หลักสูตรที่ สี่ ครับนี่ครับ Trend is your friend นะเป็นการเล่นไม่สวนแนวโน้มตลาด แล้วก็เป็นการเล่น นะเพื่อ นะต้องการจะกินคำใหญ่ขึ้น มากกว่าระยะเวลา หนึ่ง วัน นะเล่นรอบอะเล่นรอบ อันเนี้ยอาจารย์แชมป์ให้ท่าไม้ตาย นะสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงได้เป็นอย่างดีมากๆนะ อันนี้หลักสูตรที่สามนะ หลักสูตรนี้มีอาจารย์กิตพลก็จะเป็นกลยุทธ์การลงทุนหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์เล่นยากครับ ถูกรอบได้ตังผิดรอบจุกถึงไส้แตกได้ถ้าไม่มีความรู้ส่วนท่านอาจารย์แชมป์เนื้อหาอันเนี้ย เหมาะมากสำหรับการเอาไว้รับมือกับการเตรียมจะเก็บภาษีขายหุ้นในไตรมาสสองถ้าไม่เลื่อนถ้าไม่เปลี่ยน นะเล่นเดย์เทรดไม่รู้ว่าจะคุ้ม แค่ไหนกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้น นะใครเก่งใครคุ้มก็ก็แล้วไป นะแต่ใครยังไม่ชำนาญยังไม่เจ๋งเนี่ยนะครับยังยังขาด นะฝีมือหรือว่ายังประสบการณ์ไม่พอการเล่นลงทุนรอบใหญ่ นะสวิงเทรดเนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่น่าจะเหมาะ นะครับเพื่อใช้รับมือเบื้องต้นกับต้นทุนที่จะเพิ่มสูงขึ้นกับการเตรียมจะเก็บภาษีจากการขายหุ้นนะครับเพราะว่าสามหลักสูตรยิ่งยิ่งเยอะก็ยิ่งได้ลดอ่ะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นขั้นบันได นะครับฉะนั้นครับถ้าสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ นะครับสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตรงนี้ง่ายๆเลย นะครับหรือคุยกับทางแอดมินนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ และโปรสุดคุ้มครับนึกอะไรไม่ออกโปรสิบหกครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับคุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิค สามเล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะ นะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ฉบับปรับปรุงใหม่ หนึ่งพันสองร้อย บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเต็ม สาม เล่ม สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond สาม ชิ้นนะครับสนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง ไลน์ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ